ใจกว้างคือพื้นฐานของการเรียนรู้ ในโลกของการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ด้านวิชาการทักษะชีวิต หรือแม้กระทั่งการเรียนรู้ทางธรรมะ หัวใจสำคัญที่มักถูกมองข้ามคือใจที่กว้าง ใจที่เปิดรับใจที่ยอมรับ และใจที่ไม่ติดยึดอยู่กับกรอบคิดของตนเองจนปิดกั้นโอกาสในการเติบโต คำว่าใจกว้างมิใช่เพียงแค่ความมีเมตตาหรือไม่ถือโทษผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังหมายถึงภาวะภายในที่พร้อมจะรับฟังสิ่งใหม่ๆ โดยไม่รีบด่วนตัดสิน พร้อมจะเปลี่ยนแปลงความเชื่อเมื่อมีเหตุผลรองรับ พร้อมจะวางตัวตนลงเพื่อเรียนรู้จากความผิดพลาด หรือแม้แต่จากผู้ที่เราเคยมองว่ารู้น้อยกว่าเรา ใจกว้างคือการวางอัตตาลงชั่วคราวเพื่อรับรู้สิ่งใหม่ คนจำนวนมากเรียนรู้ไม่ได้เพราะติดอยู่กับความเป็นเรา เราเก่งแล้ว เรารู้แล้ว เราเคยผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ความคิดเหล่านี้แม้จะมีส่วนของความมั่นใจ แต่หากไม่มีใจกว้างมาคอยพยุงไว้มันก็จะกลายเป็นกำแพงที่ปิดกั้น ไม่ให้ความรู้ใหม่ไหลผ่านเข้ามา ใจกว้างช่วยให้เรากลับมาอยู่ในภาวะรู้ว่าไม่รู้ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการเรียนรู้ เพราะเมื่อเรายอมรับว่าเรายังมีอะไรที่ไม่รู้โลกใบนี้ก็จะกลายเป็นห้องเรียนที่เปิดกว้างไม่มีขอบเขต ใจกว้างคือการรับฟังโดยไม่ตัดสิน การเรียนรู้ที่แท้จริงเริ่มจากการฟังอย่างลึกซึ้งไม่ใช่ฟังเพื่อโต้แย้ง ไม่ใช่ฟังเพื่อยืนยันความคิดของตัวเองแต่ฟังเพื่อเข้าใจอีกฝ่าย ใจกว้างจะทำให้เราฟังโดยไม่รีบสรุปว่าใครผิดใครถูก แต่ฟังอย่างเปิดใจเพื่อให้เห็นมุมที่เราไม่เคยมองมาก่อน เมื่อเราใจกว้างพอเราจะพบว่าแม้คำพูดของคนธรรมดาธรรมดาหรือคำติเตียนที่ฟังแล้วขม ก็อาจแฝงด้วยบทเรียนที่ลึกซึ้งหากเราฟังด้วยความไม่ลำเอียง ใจกว้างคือพื้นที่ให้ความผิดพลาดและการเติบโต ใจกว้างคือการเปิดพื้นที่ให้กับความผิดพลาดไม่ใช่เพื่อส่งเสริมความผิดซ้ำๆ แต่เพื่อยอมรับว่าความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของการเติบโตใจที่แคบจะรีบตำหนิติตรา หรือหลีกเลี่ยงการเรียนรู้จากข้อผิดพลาดเพราะกลัวการเสียหน้า แต่ใจกว้างกลับเข้าใจว่าทุกคนต่างก็อยู่ระหว่างการเรียนรู้รวมถึงตัวเราเอง หากเรายังไม่ใจกว้างพอเราย่อมไม่กล้าลองทำสิ่งใหม่ ไม่กล้าก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย และสุดท้ายก็จะวนอยู่ในโลกใบเดิมของความรู้เดิมๆ ใจกว้างคือความอ่อนน้อมที่แท้จริง บางครั้งการเรียนรู้ไม่ใช่แค่เรื่องของข้อมูลหรือทฤษฎีแต่เป็นเรื่องของภาวะและคุณธรรม ใจกว้างคือภาวะของผู้ที่มีความอ่อนน้อม โดยแท้จริงคนที่ยอมก้มตัวลงฟัง ยอมย่อความคิดของตนเพื่อรับฟังความคิดของผู้อื่น ธรรมะก็เช่นกันผู้ที่เดินบนทางธรรมหากมีใจกว้างย่อมเห็นความหลากหลายในหนทาง ย่อมไม่ตัดสินใครที่เดินช้าหรือเดินต่างจากตนและย่อมยินดีที่จะเรียนรู้แม้จากความเงียบความทุกข์หรือความไม่สมบูรณ์ ใจกว้างไม่ได้ทำให้เราดูน้อยลง กลับกันใจกว้างคือคุณสมบัติของผู้ที่รู้ว่าโลกกว้างกว่าใจเรา จึงไม่ยึดติดอยู่กับความคิดความเชื่อหรือความสำเร็จเดิมๆจนปิดโอกาสแห่งการเติบโต การเรียนรู้ที่ไม่มีใจกว้างเป็นรากฐานเปรียบเหมือนการหว่านเมล็ดลงบนพื้นดินที่แข็งกระด้าง ไม่มีความชุ่มชื้นเมล็ดนั้นย่อมไม่เติบโต แต่หากเรามีใจที่กว้างดั่งผืนดินที่อ่อนน้อม พร้อมรับฝนแห่งปัญญา เมล็ดแห่งความเข้าใจย่อมงอกงามกลายเป็นต้นไม้ที่มั่นคง และผลิออกผลแห่งปัญญาอย่างแท้จริง ใจกว้างคือกุญแจเปิดประตูสู่ปัญญาใหม่ เมื่อพูดถึงคำว่าใจกว้าง หลายคนอาจนึกถึงความใจดีอภัยง่าย หรือไม่ถือโทษโกรธเคืองใคร แต่ใจกว้างจริงๆแล้วมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นมาก ใจกว้างคือความสามารถที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ทั้งในเรื่องความคิด ความรู้สึกและประสบการณ์โดยไม่ยึดติดกับกรอบหรือความเชื่อเดิมๆที่เคยมีมา ใจกว้างจึงเป็นเหมือนกุญแจที่ช่วยเปิดประตูแห่งปัญญาใหม่ๆที่รอให้เราได้ค้นพบ ใจกว้างคือการเปิดใจให้กว้างพอสำหรับความจริงที่หลากหลาย โลกนี้เต็มไปด้วยความหลากหลายของผู้คนความคิดและมุมมอง ใจกว้างคือการไม่ปิดกั้นตัวเองไว้กับความเชื่อหรือความเห็นที่ตนเองเคยยึดถือเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการเปิดใจรับฟังเข้าใจและยอมรับความแตกต่างเหล่านั้น เมื่อใจเราเปิดกว้างเราจึงพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากคนอื่น จากสถานการณ์รอบตัวและแม้กระทั่งจากความผิดพลาดของตนเอง การเปิดใจนี้เองเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญาใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน เพราะปัญญาแท้จริงไม่ใช่เพียงแค่ความรู้ที่สะสมไว้ แต่คือความเข้าใจที่ลึกซึ้งและเปลี่ยนแปลงไปตามประสบการณ์ใหม่ๆที่เราได้รับ ใจกว้างช่วยให้เราปลดปล่อยตัวเองจากอคติและความยึดมั่น เมื่อใจเราแคบหรือยึดติดกับความคิดบางอย่าง โดยไม่ยอมเปิดรับสิ่งใหม่ เราจะตกอยู่ในกับดักของอคติและความเห็นแก่ตัว ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเราจะไม่สามารถเห็นภาพรวมทั้งหมด หรือเข้าใจสถานการณ์อย่างรอบด้านได้ แต่ถ้าใจเรากว้างขึ้นเราจะปลดปล่อยตัวเองจากกรอบจำกัดเหล่านั้น ปลดปล่อยจากความกลัวและความยึดติดที่ทำให้เราตัดสินคนอื่น หรือสถานการณ์อย่างไม่ยุติธรรม การปลดปล่อยนี้ทำให้เกิดปัญญาที่ไม่ใช่แค่ความรู้ แต่เป็นปัญญาที่เกิดจากการเห็นอย่างชัดเจนและเข้าใจลึกซึ้งในสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ใจกว้างเป็นการฝึกฝนเพื่อให้เราเติบโตทั้งในทางปัญญาและทางใจ ใจกว้างไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นทันทีทันใดแต่เป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนและปลูกฝังอย่างต่อเนื่อง การเปิดใจรับฟังคนอื่นอย่างตั้งใจแม้บางครั้งจะขัดกับความคิดของเราเอง การอดทนที่จะไม่รีบตัดสินหรือวิพากษ์วิจารณ์แต่แรกเห็นคือการสร้างพื้นที่ให้ปัญญาใหม่ๆได้เกิดขึ้น เมื่อเราฝึกฝนใจกว้างบ่อยๆ เราจะพบว่าตัวเองเปลี่ยนไปทั้งในแง่ของความคิดที่ยืดหยุ่นขึ้น และความรู้สึกที่สงบเย็นลงใจกว้างยังช่วยให้เราสามารถแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างสร้างสรรค์ เพราะเราไม่ติดกับความคิดเก่าๆ แต่พร้อมที่จะเรียนรู้และปรับตัวในทุกสถานการณ์ ใจกว้างคือการยอมรับความไม่แน่นอนและความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต ชีวิตไม่เคยหยุดนิ่ง และไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ใจกว้างคือการยอมรับความจริงข้อนี้ โดยไม่ฝืน หรือพยายามควบคุมจนเกินไป เมื่อใจเรากว้างเราจะเห็นว่าไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องถูกทุกเรื่อง และไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกสถานการณ์ สิ่งนี้ทำให้เราไม่ตกอยู่ในความวิตกกังวล หรือความเครียดที่เกิดจากความต้องการความสมบูรณ์แบบ เพราะเรารู้ว่าความไม่แน่นอนเป็นเรื่องธรรมชาติ และเราสามารถเรียนรู้และเติบโตไปกับมันได้ ใจกว้างคือกุญแจสำคัญที่เปิดประตูสู่ปัญญาใหม่ ไม่ใช่เพียงแค่การยอมรับสิ่งต่างๆ อย่างผิวเผิน แต่เป็นการเปิดรับด้วยความเข้าใจลึกซึ้งการปลดปล่อยตัวเองจากอคติความกลัวและความยึดติด เพื่อให้สามารถมองเห็นความจริงในมุมมองที่กว้างกว่าเดิม เมื่อใจเราเปิดกว้างเราก็พร้อมจะเรียนรู้เติบโตและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกว่า ใจกว้างจึงเป็นหลักฐานของปัญญาที่แท้จริงที่จะนำเราไปสู่ความสงบสุขความเข้าใจ และการใช้ชีวิตอย่างมีสติและปัญญาในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้ ใจที่กว้างหมายถึงใจที่เปิดกว้างยืดหยุ่น และไม่ยึดติดกับตัวตนหรือความคิดเดิมๆ ใจที่กว้างไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมรับทุกสิ่งโดยไม่ตั้งคำถาม แต่หมายถึงการมีท่าทีที่พร้อมรับฟังเข้าใจ และเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เห็นมุมมองใหม่ๆ รวมถึงพร้อมยอมรับความจริงที่อาจไม่สวยงามหรือผิดหวังได้ โดยไม่หดหู่หรือปิดกั้นตัวเอง ใจที่กว้างกับการเรียนรู้จากความผิดพลาด ยอมรับความผิดพลาดได้อย่างไม่กลัวหรือปิดกั้น เมื่อใจเรากว้างเราจะไม่กลัวหรือปฏิเสธความผิดพลาด แต่จะยอมรับมันอย่างจริงใจ ไม่พยายามปกปิดไม่ซ่อนไม่แก้ตัว เพราะใจที่ปิดจะแข็งเกินไปจนไม่ยอมรับข้อบกพร่องของตนเอง ความผิดพลาดจึงกลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงหรือปฏิเสธ แต่ใจที่กว้างจะทำให้เราเห็นความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ เป็นครูที่สำคัญในการพัฒนา ไม่ตัดสินตัวเองอย่างรุนแรง ใจที่กว้างทำให้เรามองความผิดพลาดด้วยความเมตตาต่อตัวเองไม่ดุด่าด่าทอ หรือทุบตีตัวเองด้วยคำพูดที่ทำร้ายจิตใจ แต่จะเข้าใจว่าคนเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะผิดพลาด และความผิดพลาดนั้นไม่ได้ทำให้เราลดค่าหรือด้อยลงกว่าเดิม เพราะฉะนั้นการมีใจที่กว้างทำให้เรามีความอ่อนโยน และให้อภัยตัวเองเป็นพื้นฐานสำคัญของการเติบโต เปิดใจรับฟังบทเรียนในความผิดพลาด เมื่อใจเราเปิดกว้างเราจะกล้าถามตัวเองว่าทำไมเราถึงผิดพลาดได้อย่างนั้น ใจที่กว้างไม่หลีกเลี่ยงคำถามเหล่านี้ ไม่ปิดกั้นข้อมูลหรือคำติเตียน แต่จะฟังด้วยความสงบและตั้งใจเพื่อเข้าใจเหตุและผลของความผิดพลาด และหาวิธีที่ดีกว่าในการแก้ไขหรือปรับปรุงในครั้งต่อไป ไม่ยึดติดกับความล้มเหลว ใจที่กว้างช่วยให้เราไม่จมอยู่กับความผิดพลาด หรือจดจำความล้มเหลวในแง่ลบตลอดไป เพราะเมื่อใจเปิดกว้างเรารู้ว่าความผิดพลาดเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเส้นทางไม่ใช่จุดสิ้นสุด เราจึงพร้อมที่จะปล่อยวางและเดินหน้าต่อด้วยความมั่นใจมากขึ้น กล้าที่จะลองใหม่และกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ใจที่กว้างทำให้เรามีความกล้า เพราะไม่กลัวการทำผิดพลาดอีก และไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงตัวเอง การเรียนรู้จากความผิดพลาดจึงกลายเป็นพลังในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เข้าใจความหลากหลายและมุมมองที่แตกต่าง ใจที่กว้างไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเรียนรู้จากตัวเองเท่านั้น แต่ยังพร้อมรับฟังความเห็นจากผู้อื่นที่อาจต่างจากเรา เพราะบางครั้งความผิดพลาดเกิดจากการขาดความเข้าใจในมุมมอง หรือวิธีคิดของผู้อื่น ใจที่กว้างจึงเป็นสะพานเชื่อมความเข้าใจระหว่างเราและคนรอบข้าง ทำให้การแก้ไขปัญหามีประสิทธิภาพและลึกซึ้งมากขึ้น ใจที่กว้างไม่ใช่แค่คุณสมบัติของคนใจดีหรือใจเย็นเท่านั้น แต่เป็นหัวใจของการเรียนรู้และการเติบโตอย่างแท้จริง เพราะเมื่อใจเรากว้างเราจะไม่กลัวความผิดพลาด แต่จะยอมรับเข้าใจ และใช้ความผิดพลาดเป็นบทเรียนเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง และเป็นคนที่ดีกว่าเมื่อวาน ในทุกความผิดพลาดจึงมีเมล็ดพันธุ์ของโอกาสใหม่ๆ และการมีใจที่กว้างจะช่วยให้เราหยิบจับโอกาสนั้นได้อย่างมั่นใจและสงบสุข ฟังด้วยใจที่กว้าง ศิลปะของการรับฟังเพื่อการเรียนรู้ที่แท้จริง การฟังดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายที่สุดในชีวิตประจำวัน เพราะเราทุกคนล้วนฟังเสียงต่างๆรอบตัวอยู่เสมอ แต่แท้จริงแล้วการฟังอย่างแท้จริงนั้นเป็นศิลปะที่ลึกซึ้งและละเอียดอ่อนกว่าที่คิดมากนัก มันไม่ใช่เพียงแค่การได้ยินเสียงที่พูดออกมาเท่านั้น แต่คือการเปิดใจเปิดความรู้สึกและเปิดปัญญาให้กว้างเพื่อรับสิ่งที่ถูกถ่ายทอดออกมาอย่างเต็มที่และลึกซึ้งที่สุด ความหมายของฟังด้วยใจที่กว้าง ฟังด้วยใจที่กว้างหมายถึงการฟังโดยไม่ตัดสินไม่รีบตอบโต้หรือเตรียมความคิดของตัวเองล่วงหน้า แต่ฟังด้วยความตั้งใจและพร้อมที่จะเข้าใจในสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการสื่อสารอย่างแท้จริง ใจที่กว้างเปรียบเสมือนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่และปลอดโปร่งไม่ปิดกั้นไม่ตึงเครียด ฟังเพื่อรับรู้ความจริงของคำพูดความรู้สึกและความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังถ้อยคำเหล่านั้น ทำไมต้องฟังด้วยใจที่กว้าง ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารล้นหลามและความคิดแตกต่างหลากหลาย การฟังอย่างใจที่กว้างจึงสำคัญอย่างยิ่งเพราะ ช่วยลดความเข้าใจผิดที่เกิดจากอคติและความคิดล่วงหน้า เปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้มุมมองใหม่ๆที่อาจไม่เคยคิดถึง ช่วยให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีและลึกซึ้งขึ้นกับผู้คนรอบตัว ฝึกความอดทนและความเมตตาต่อผู้อื่น เป็นพื้นฐานของการเจริญเติบโตทั้งทางปัญญาและจิตใจ ศิลปะของการฟังที่แท้จริง การฟังด้วยใจที่กว้างต้องอาศัยทั้งทักษะและความตั้งใจรวมถึงการฝึกฝนดังนี้ ฟังด้วยความตั้งใจเต็มที่ ปิดกั้นเสียงรบกวนทั้งภายนอกและภายในเช่น การวางโทรศัพท์การหยุดคิดเรื่องอื่น และไม่เตรียมคำตอบล่วงหน้า ฟังโดยไม่ตัดสิน ปล่อยวางความคิดที่รีบตัดสินหรือวิจารณ์ อย่าเร่งด่วนบอกว่าถูกหรือผิดแต่ฟังเพื่อเข้าใจว่าผู้พูดกำลังสื่อสารอะไร ฟังด้วยใจเมตตา พยายามเห็นใจเข้าใจความรู้สึกของผู้พูดไม่ใช่แค่คำพูด แต่รวมถึงความเจ็บปวดความหวัง หรือความกังวลที่ซ่อนอยู่ ฟังอย่างตั้งคำถามในใจ แต่ไม่ถามเพื่อจู่โจมหรือโต้แย้ง แต่ถามเพื่อเปิดพื้นที่ในการเรียนรู้และขยายมุมมอง สะท้อนกลับเมื่อฟังจบลองสรุปความเข้าใจด้วยคำพูดของเราเอง เพื่อให้แน่ใจว่าเราเข้าใจถูกต้องและเปิดโอกาสให้ผู้พูดแก้ไขหรือขยายความ อุปสรรคของการฟังด้วยใจที่กว้าง แม้จะเข้าใจความสำคัญของการฟังที่แท้จริงแต่ก็มีอุปสรรคหลายประการที่ทำให้เราฟังไม่เต็มที่เช่น ความเร่งรีบและความวุ่นวายในชีวิต ความคิดและความรู้สึกของตัวเองที่ครอบงำ อคติหรือความเชื่อเดิมที่แข็งทื่อ ความกลัวว่าจะถูกตัดสินหรือไม่เข้าใจ การฟังด้วยจิตใจที่ปิดกั้นหรือกังวลกับสิ่งอื่นๆ การตระหนักถึงอุปสรรคเหล่านี้ช่วยให้เราปรับเปลี่ยนทัศนคติ และพฤติกรรมเพื่อเปิดใจฟังได้มากขึ้น ประโยชน์ของการฟังด้วยใจที่กว้าง เมื่อเราฝึกฟังด้วยใจที่กว้างจะเกิดผลดีทั้งต่อตัวเราและความสัมพันธ์กับผู้อื่นเช่น เข้าใจตัวเองและผู้อื่นลึกซึ้งขึ้น สร้างความไว้วางใจและความใกล้ชิด ลดความขัดแย้งและความเข้าใจผิด พัฒนาความสามารถในการแก้ปัญหาและตัดสินใจอย่างมีปัญญา เปิดโอกาสให้เกิดการเรียนรู้และเติบโตทางจิตใจอย่างต่อเนื่อง การฝึกฝนศิลปะการฟังด้วยใจที่กว้าง การฟังด้วยใจที่กว้างไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นทันทีแต่ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเช่น ฝึกการเจริญสติรู้ตัวในขณะฟัง โดยจับใจความในปัจจุบันขณะอย่างตั้งใจ ฝึกการปล่อยวางความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างฟัง ฝึกการถามคำถามที่เปิดกว้างและนุ่มนวล อ่านหนังสือหรือฟังบทเรียนเกี่ยวกับทักษะการสื่อสารและการฟัง เปิดใจทดลองรับฟังเรื่องราวและความคิดเห็นที่แตกต่างแม้จะไม่ตรงกับความเชื่อของเรา ฟังด้วยใจที่กว้างเป็นศิลปะและปัญญาที่ทำให้เราก้าวข้ามความเข้าใจผิวเผิน เพื่อเข้าสู่การรับรู้ที่ลึกซึ้งและกว้างขวางกว่าที่เคย การฟังแบบนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเรียนรู้จากผู้อื่นได้อย่างแท้จริง แต่ยังช่วยให้เราเป็นมนุษย์ที่พร้อมเปิดใจรับความเปลี่ยนแปลงและเติบโตในความเป็นคนอย่างเต็มศักยภาพ การฟังไม่ใช่แค่การเปิดหูแต่คือการเปิดหัวใจให้กว้างไกล เพื่อรับรู้ความจริงที่อยู่รอบตัวและในตัวเราเองอย่างลึกซึ้งและงดงาม การวางอัตตาเพื่อเปิดใจรับสิ่งใหม่ ในชีวิตของเราทุกคนอัตตาหรือตัวตนเป็นสิ่งที่หยั่งรากลึกอยู่ในจิตใจ เป็นเสมือนภาพลักษณ์ของตัวเองที่เราสร้างขึ้นทั้งจากประสบการณ์ความเชื่อและความคาดหวัง อัตตาช่วยให้เรามีความมั่นคงในตัวเองรู้ว่า เราเป็นใครมีคุณค่าและมีจุดยืนอย่างไร แต่ในขณะเดียวกันอัตตาก็เป็นดาบสองคม เพราะหากเรายึดติดกับอัตตาเกินไป ก็เหมือนกับเราปิดประตูหัวใจปิดกั้นตัวเองจากการเรียนรู้และเติบโต เพราะการยึดติดกับสิ่งที่เราคิดว่าเป็นตัวเอง นั้นทำให้เราไม่ยอมรับความจริงที่เปลี่ยนแปลง และไม่ยอมรับสิ่งใหม่ที่อาจนำมาซึ่งความก้าวหน้าและปัญญา ความหมายของการวางอัตตา การวางอัตตาไม่ได้หมายความว่า เราต้องละทิ้งตัวตนของเราหรือทำลายความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่หมายถึงการรู้จักปล่อยวางภาพจำเก่าๆที่ตนยึดถืออย่างแข็งกร้าว รู้จักปล่อยมือจากความเห็นส่วนตัวที่ถูกยึดมั่นเป็นนิรันดร์ มันคือการเปิดพื้นที่ในใจให้กว้างขึ้นโดยไม่ต้องกลัวว่าจะสูญเสียตัวตนเดิม แต่กลับเป็นการสร้างพื้นที่ให้ตัวตนของเราได้เติบโตและเปลี่ยนแปลงอย่างมีชีวิตชีวา พร้อมรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาโดยไม่ถูกตัดสินล่วงหน้า ทำไมการวางอัตตาจึงสำคัญกับการเปิดใจรับสิ่งใหม่ ลดการตัดสินและความกลัว เมื่อเรายึดติดกับอัตตาอย่างเข้มข้น เราจะกลัวการเปลี่ยนแปลงและสิ่งที่ไม่คุ้นเคย เพราะมันเหมือนกับการที่ตัวตนจะถูกคุกคามแต่ถ้าเราวางอัตตาได้ เราจะกล้าที่จะเปิดรับสิ่งใหม่อย่างใจเย็นมีความพร้อมที่จะเรียนรู้โดยไม่ตัดสินว่าดีหรือไม่ดีทันที ทำให้ใจโปร่งและเปิดกว้าง การวางอัตตาเปรียบเสมือนการเปิดหน้าต่างใจเพื่อให้อากาศใหม่ๆไหลเข้ามา แทนที่จะปิดประตูใจไว้กับความเชื่อเดิมๆที่อาจล้าสมัย หรือไม่เหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบัน การเปิดกว้างนี้ทำให้เราได้รับมุมมองใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ และโอกาสใหม่ๆ สร้างความยืดหยุ่นทางใจ อัตตาที่แข็งกระด้างจะทำให้ใจเราฝืดและติดขัดแต่ถ้าวางอัตตาได้ ใจเราจะยืดหยุ่นเหมือนต้นไม้ที่โค้งงอได้ตามลมแต่ไม่หักง่าย การมีใจที่ยืดหยุ่นนี้ทำให้เราสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น วิธีการวางอัตตา รู้จักสังเกตอัตตาของตัวเอง เริ่มจากการสังเกตตัวเองว่าช่วงไหนที่เราแข็งกระด้างยึดติด หรือกลัวการเปลี่ยนแปลงเช่น เวลาที่เราต้องยอมรับคำวิจารณ์ หรือเวลาที่เราต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่คุ้นเคย ฝึกปล่อยวางความคาดหวัง หลายครั้งที่อัตตาเรามาจากความคาดหวังของตัวเองเช่น ต้องเก่ง ต้องถูกยอมรับ ต้องไม่ผิดพลาด การปล่อยวางความคาดหวังเหล่านี้ ช่วยลดแรงกดดัน และเปิดโอกาสให้เราเรียนรู้และเติบโต ฝึกการรับรู้แบบไม่ตัดสิน การอยู่กับปัจจุบันและรับรู้ความคิดอารมณ์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่ตัดสิน ช่วยให้เราเห็นว่าอัตตานั้นเป็นเพียงความคิด หรือภาพลวงตาที่เราเคยสร้างขึ้นไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เปิดใจยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงความไม่รู้และความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต การยอมรับตัวเองในความไม่สมบูรณ์นี้ ทำให้เราไม่ยึดติดกับอัตตาที่แข็งทื่อ ผลลัพธ์ของการวางอัตตา เมื่อเราสามารถวางอัตตาได้ใจของเราจะเปิดกว้างขึ้นอย่างแท้จริง เราจะกล้ารับฟังความเห็นที่แตกต่างรับรู้ความจริงใหม่ๆ แม้บางครั้งจะขัดกับสิ่งที่เราเคยเชื่อ เราจะไม่รู้สึกว่าถูกท้าทาย หรือถูกทำลาย แต่กลับเห็นโอกาสในการเติบโตและเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งขึ้น นอกจากนี้การวางอัตตายังช่วยให้ความสัมพันธ์กับผู้อื่นดีขึ้น เพราะเราจะไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์ตัวเองที่ต้องถูกต้องหรือเหนือกว่า แต่จะเปิดใจรับฟังผู้อื่นด้วยความเข้าใจและเมตตา การวางอัตตาเพื่อเปิดใจรับสิ่งใหม่ คือการปล่อยวางภาพลักษณ์เก่าๆของตัวเอง เพื่อให้ใจเราโปร่งใส และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงด้วยความเข้าใจและความเมตตา นี่คือกระบวนการสำคัญที่ช่วยให้เราเติบโตมีความสุขและอยู่กับโลกได้อย่างสมดุล ใจที่กว้างในทางธรรมะเปิดรับความหลากหลายของเส้นทางชีวิต ในโลกที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หัวใจของเรานั้นจำเป็นต้องมีความกว้างขวางยืดหยุ่นและเปิดกว้าง เพื่อรับมือกับความหลากหลายของประสบการณ์ชีวิต ความกว้างของใจไม่ใช่เพียงแค่การให้อภัย หรือความเมตตาในระดับหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นการเปิดพื้นที่ภายในตัวเองเพื่อยอมรับและเข้าใจความต่างของทุกสรรพสิ่งอย่างลึกซึ้ง ความกว้างของใจในมุมมองธรรมะ ในธรรมะใจที่กว้าง หมายถึงจิตใจที่ไม่ถูกจำกัด ด้วยความเห็นแก่ตัวความยึดติด หรืออคติใดๆจิตใจนี้มีความสงบ และมั่นคงเหมือนมหาสมุทรที่กว้างใหญ่และลึกซึ้ง ซึ่งสามารถรับน้ำได้มากมาย โดยไม่ล้นไหลการมีใจที่กว้างในทางธรรมะ จึงเปรียบเสมือนการสร้างพื้นที่ว่างภายใน เพื่อให้เราไม่ถูกครอบงำด้วยความทุกข์ความโกรธ หรือความกลัวที่เกิดจากความเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอนในชีวิต เปิดรับความหลากหลายของเส้นทางชีวิต ชีวิตของแต่ละคนแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นวิธีทางความเชื่อศาสนาวัฒนธรรม หรือแม้แต่ประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาการยึดติดกับมุมมองของตนเองเพียงอย่างเดียว อาจนำมาซึ่งความขัดแย้งความเข้าใจผิดและความทุกข์ใจที่ไม่จำเป็น ในทางธรรมะจึงมีคำสอนให้เราเปิดใจรับฟังและเคารพในความหลากหลายเหล่านี้ เพราะทุกคนมีเส้นทางของตัวเองที่ไม่เหมือนกันบางคนอาจเดินทางบนทางสายสมาธิ บางคนอาจมุ่งมั่นในทางแห่งปัญญาหรือบางคนอาจเลือกทางของความรักและเมตตา ในเมื่อแต่ละเส้นทางมีเป้าหมายเพื่อความสุขและความสงบภายในใจ การเปิดใจรับความแตกต่างจึงเป็นหนทางหนึ่งที่จะช่วยให้เราเรียนรู้และเติบโต ใจที่กว้างคือการเข้าใจในความไม่เที่ยง ธรรมสอนเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ความกว้างของใจจึงหมายถึงการยอมรับความไม่แน่นอนนี้ โดยไม่ฝืนหรือต้านทาน เราไม่จำเป็นต้องจับจ้องหรือติดอยู่กับความคิดความรู้สึกหรือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะทุกสิ่งล้วนเคลื่อนไหวและเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เมื่อใจเรากว้างขวางพอจะทำให้เรารู้จักปล่อยวาง และเข้าใจว่าทุกสิ่งมีเหตุปัจจัยของมันเอง และเราสามารถเรียนรู้ที่จะเดินไปพร้อมกับมัน โดยไม่จำเป็นต้องจับจ้องหรือยึดติด ใจที่กว้างช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง เมื่อเรามีใจที่กว้างเราจะสามารถรับฟังผู้อื่น ด้วยความเข้าใจและเห็นใจ แม้คนเหล่านั้นจะมีความคิดหรือวิถีชีวิตที่แตกต่างจากเรา ความกว้างขวางของใจทำให้เรามีเมตตาและความอดทนมากขึ้น เราไม่ตัดสินหรือปฏิเสธความแตกต่าง แต่กลับมองเห็นถึงความเป็นมนุษย์ที่มีความต้องการความเจ็บปวดและความสุขเหมือนกัน นี่จึงเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่จริงใจ และลึกซึ้งไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวเพื่อนฝูงหรือสังคมกว้างขึ้น เพราะใจที่กว้างสามารถเชื่อมโยงความต่างให้กลายเป็นความสามัคคีและความสงบ ฝึกใจให้กว้างอย่างไรในชีวิตประจำวัน ฝึกสติและสมาธิเพื่อเพิ่มความสงบภายใน และลดการตัดสินใจโดยอารมณ์ชั่วคราว เปิดใจรับฟังความคิดเห็นและประสบการณ์ของผู้อื่น โดยไม่เร่งรีบตัดสินหรือแย้ง ฝึกปล่อยวางทั้งความคาดหวังความยึดติดและความกลัวเพื่อให้ใจมีพื้นที่ว่างมากขึ้น มองโลกในมุมกว้างเข้าใจว่าทุกคนล้วนเดินทางบนเส้นทางของตนเอง และเคารพความแตกต่างนั้น ปลูกฝังเมตตาและความเห็นใจต่อผู้อื่นและต่อตัวเอง ใจที่กว้างในทางธรรมะคือการเปิดรับความหลากหลายของเส้นทางชีวิตอย่างเต็มใจและเข้าใจ เป็นจิตใจที่ไม่ยึดติดกับความเห็นหรืออารมณ์ส่วนตัวจนเกินไป แต่สามารถโอบรับทุกสิ่งได้เหมือนมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ การมีใจเช่นนี้ช่วยให้เรามีความสงบภายในรู้จักปล่อยวางและสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับผู้คนรอบตัว เพราะในที่สุดแล้วความกว้างของใจไม่ได้เป็นเพียงแค่คุณสมบัติของคนดีเท่านั้น แต่มันคือหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง และเป็นฐานที่มั่นคงให้เราเดินต่อไปบนเส้นทางธรรมะในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างไม่มีที่สิ้นสุด